ทางร้านเครื่องกรองน้ำน่าน ขอขอบคุณลูกค้าที่ได้โทรมาแจ้งปัญหาเรื่องน้ำเกี่ยวกับน้ำดื่มของหมู่บ้าน ได้ซื้อเครื่องกรองท้องตลาดมาแล้ว ใช้งานมาแล้วระยะหนึ่ง แต่ไม่มีการเซอร์วิสดูแลหลังการขาย จึงให้ร้านของเราเข้าไปดูแลระบบน้ำ ทำการเปลี่ยนไส้กรองน้ำ สารกรองน้ำ และจัดระบบน้ำดื่มใหม่ให้ทั้งหมด ซึ่งสารกรองที่ทางร้านของเราใช้จะมีแมงกานีส แอนทราไซต์ คาร์บอน และเรซิน จะช่วยลดความกระด้างของน้ำ ปรับสภาพน้ำ และใช้ไส้กรองน้ำดื่ม RO ซึ่งจะทำให้น้ำสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากสารเคมี สารปนเปื้อนกับน้ำ ทำให้น้ำที่ดื่มมีคุณภาพที่ดี มีประสิทธิภาพ ดีต่อสุขภาพ ทางร้านของเรารับเปลี่ยนสารกรองน้ำ ไส้กรองน้ำดื่ม น้ำใช้ทุกชนิด รับจัดทำระบบน้ำดื่ม น้ำใช้ ชุมชน บ้านพัก บ้านจัดสรร ร้านอาหาร ร้านกาแฟ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 064 545 8654